โอ้โห เฮ้ยนี่ไง เอาละฮะก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และตอนนี้ผมก็อยู่กับเกม Free Fire นั่นเองนะครับผม ก็คือเกมนี้มันก็ re-rank มานานแล้วนะ <laughs> แต่ผมเพิ่งจะเข้ามาเล่นไง นี่ มาเรามา เก็บอาวุธก่อน แล้วค่อยไปบวก แล้วก็อยู่กับรายการนี้อีกเช่นเคยนะฮะก็คือโดดร่มวัดคมกับแรงค์แกรนด์มาสเตอร์นั่นเอง เฮ้ย ไหน เสียงเงียบมากอ่ะครับไปเก็บกระเป๋า3ก่อน กระเป๋า2อยากไปเอาเป๋า3มาเป๋า3อยู่ข้างใน หึ อ๋อ มันขึ้นไปไงเนี่ย ปึ๊บ ข้างบนปะ ข้างบนจริงด้วย <laughs> เกมบั๊กปะเนี่ย ฟาร์มมาตอนนี้ฟาร์ม อุ้ยกระเป๋าเต็มแล้ว มาทิ้งหน่อยละกัน โอ้โห อ๋อนี่ไงกระเป๋า3โอเคอย่างน้อยแทนอันเดิมได้ เปลี่ยนปืนนะฮะ เอ้ยเอบิดี เฮ้ยเจอแล้ว เจอหนึ่งเจอหนึ่ง แรงแกนแรงแกน เอาศูนย์ไปยัดหน้าเลย ทำไมมันวิ่งช้าจังเลย ไปไหนละ เฮ้ย เฮ้ยไปไหนแล้วอะ วิ่งมานี่แล้วก็หายไปเลย โอ้โห เฮ้ยนี่ไง Headshot เอาใหญ่ๆมา ไม่ใช่ เดี๋ยววนหาก่อนตัวท้ายตัวท้ายเฮ้ย เฮ้ย ยิงมาจากไหนวะ หิวก่อนหิวก่อน ไม่เห็นตัวด้วย ตัวนี้น่าจะของแท้เลยวะ อุ้ย โอ้ ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห โอเค เดี๋ยวขอลองอีกรอบ มาแล้วฮะจากเกมที่แล้วเราได้ยิงแค่ ตัวเดียวเอง <laughs> แล้วก็โดนตุ๋ยตาย ไม่ได้ตุ๋ยอะวัดคมอยู่ ดูซิรอบนี้เราจะแก้แค้นได้แบบโอ้โห นี่แค่โดดร่มลงมาเองนะ เหลือ20แล้วอะ โอ้โห แล้วเราจะได้ยิงปะเนี่ยเอ้ยอันนี้อะไรอะ อ๋อ skill เหรอ skill ตัวละครเหรอ ว้าว เฮ้ย เกาะ3ค่อยไปเอา แล้วเขาจะบวกกันที่ไหนผมเกมที่แล้วผมไม่ได้ยินเสียงเขายิงปืนกันเลย <laughs> เฮ้ย เขาเล่นกันเงียบมาก อืม มีเครื่องบินแถวนั้น เดี๋ยวไปเก็บเหรียญละกันเจอแล้วหนึ่ง เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งครับผม ในที่สุดก็ได้ยิงสักที <laughs> เอาละเว้ยเอาละเว้ย รอบนี้ผมมาแน่รอบเนี้ย เป่าสามเป่าสาม เป่าสามอยู่ข้างใน เอ้า เป่าสามอยู่นี่ เก็บ ที่พีก็เงียบเหมือนกันเจอหนึ่ง
Double kill.
double kill ตัวนี้น่าจะหลบอยู่น่าจะหลบใครสักคน โอ้โหของไม่มี ข้างล่างบ้านหลังนั้น ไม่มีอ่ะผมไม่อยากฟาร์มอะไรแล้วเอ้ย ข้างหน้าสองคน อุ้ย อยู่แถวนี้ เฮ้ย
Triple kill.
เขายืนทำอะไรกันอ่ะ
Quadra kill. Dominating.
ผู้เล่น AFK เหรอ อุ้ย มันอยู่ในนี้มีหนึ่ง เฮ้ยอยู่นี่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 มีหนึ่ง เฮ้ยนี่ไง
Unstoppable.
ซูเปอร์โบว์ เอ้ยหรือว่าเขาเน็ต ping วะ <laughs> เน็ตเขา ping หรือเปล่าเขาไม่วัดคมกับผมเลยอะ เหลือ10คนแล้ว ผมว่าอาจจะต้องเลิกเล่น Free Fire แล้วว่าไม่มีคนนั่นไงนั่นไง อุ้ยอุ้ย อุ้ย เขายิงอะไรของเขาอ่ะ
Rampage.
เฮ้ย
Killing spree.
กำลังเล็งหัวเล็งไม่โดน เก็บ8ละเหลืออีก5ตัว ผมว่าเน็ต ping แน่เลย พรุ่งนี้เน็ตมัน ping แน่ <laughs> ขอตึงๆหน่อย อีก5ตัวสุดท้ายขอตึงๆนะ ลองเปิดนี้ดิ โห เหลือ5ละโอ้โหเขาดูผม3คนละ ตายวงกันหมดแล้วมั้งนะ ดูผม1มาเออเหลือ1แล้ว What? โอ้ Free Fire ไม่มีคนเล่นแล้ว ผมว่าผมคงต้องเลิกเล่น Free Fire แล้วมั้งเนี่ย <laughs> หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแรงผมต่ำอยู่นะเขาเลย ที่จริงก็ไม่เกี่ยวหรอก โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้คลิปไหนก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
But that's alright. Hush.